เอาล่ะฮะก็ก่อนที่คุณผู้ชมจะเข้ามารับชมนะผมขอโปรโมทร้านกันสักหน่อย EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Blox Fruits Roblox Lagoon ไอกูนเอ็กแล้วก็ One Piece Legendary แล้วก็ชิโนบิไลท์นะครับแล้วก็แบบว่าขายผลปีศาจในเกมวันพีซหลายผลเลยนะก็ใครสนใจครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะเอาละครับก็วันนี้นะเรามาอยู่ในช่อง Obito TV รายการแห่งความเกรียนนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม โอ พี แอล กันนะครับนะก็ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาสอนหาฮาคิกันนะคุณผู้ชมฮะก็สำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า Let's go เอาล่ะฮะคุณผู้ชมครับก็สำหรับวิธีการเอาฮาคินะคุณผู้ชมต้องมีเลเวล หนึ่งพัน ก่อนนะครับอ่ะก็คือเลเวลรวมเนี่ยดูจากตรงนี้เลยนะฮะตรงที่แบบว่าตรงตรงเมาส์เนี่ยเห็นไหมนะเอาให้ได้ หนึ่งพัน นะแล้วก็วิธีการฟาร์มเลเวลให้ถึง หนึ่งพัน นะครับแล้วก็แบบว่าอัพค่าหมัดให้ได้ สามสี่ร้อย นะครับอ่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึงก็อัพค่าแบบว่าค่าดาบนิดๆก็ได้นะครับฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์ม sniper หรือว่าฟาร์มค่าดาบให้ได้แบบว่าให้มันได้ หนึ่งพัน นะครับอ่ะก็สำหรับมือถือนะอาจจะไม่มีปุ่มฮาคินะครับเราต้องฟาร์มเมนีสักสามร้อยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอีกก็ฟาร์มสักสี่ร้อยเลยนะครับสำหรับมือถือนะครับที่ไม่มีปุ่มฮาคินะอ่ะก็เลเวล หนึ่งพัน แค่นี้แหละนะครับแล้วก็วิธีการหานะครับเราก็ต้องใช้คำสั่งเช็คเวลาเซิร์ฟนะ นี่ใช้คำสั่งนี้นะคุณผู้ชมครับ it อะไรวะเครื่องหมายตกใจ T I M E นะครับอ่าพิมพ์ไปในช่องแชทอะนะครับ อ่าแล้วก็จากนั้นมันก็จะมีเวลาบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับบางคนก็แบบไม่เป็นเหมือนผมนะอ่าก็คือคำสั่งเนี้ยมันเอาไว้เช็คเวลาเซิร์ฟนะฮะ T I เอ้ยไม่ใช่เครื่องหมายตกใจ T I M E นะ มันเอาไว้เช็คเวลาเซิร์ฟครับแล้วก็ฮาคิมันจะเกิดทุกๆห้าสิบนาทีนะก็ตอนนี้ของผมก็เหลืออีกประมาณสิบนาทีกว่าๆครับแต่บางครั้งมันก็เกิดประมาณสี่สิบแปดนาทีนี่มันก็เกิดแล้วนะก็คือแบบว่า ฮาคินี่มันสามารถแบบว่าเซิร์ฟเดียวนี่มันสามารถเกิดได้เรื่อยๆเลยนะแต่ว่ามันเกิดประมาณแบบห้าสิบนาทีของเซิร์ฟ นะอย่างเช่นแบบว่าหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีเนี่ยก็เกิดแล้วนะแล้วก็แบบว่าสองชั่วโมงห้าสิบนาทีก็เกิดแล้วสามชั่วโมงห้าสิบนาทีก็เกิดแล้วคิดซะว่าแบบห้าสิบนาทีเราก็แบบว่า ฮาคิก็เกิดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราจะรอให้แบบว่าฮาคิมันแบบว่าใกล้จะได้เวลาก่อนนะตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะ ยังไม่ถึงห้าสิบเลย เอาละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮาคิก็ได้เกิดแล้วนะครับนะก็แบบว่าใช้คำสั่งเช็คเวลาเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับนี่ถ้าเกิดว่ามันได้ประมาณแบบห้าสิบนาทีนะ ห้าสิบนาทีเนี่ยนะแบบเนี้ยนะก็คือฮาคิเกิดแล้วนะครับก็แบบว่าตัวหลังอ่ะถ้ามันเป็น ห้าสิบ เอ็ม อ่ะแสดงว่าฮาคิเกิดแล้วนะครับ แล้วก็แบบว่าใครที่แบบว่าไม่รู้นะว่าฮาคิมันเกิดเกาะไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกแต่ละเกาะหลังคลิปนะอ่าว่าเกาะไหนมีเรลี่บ้างนะครับแต่ที่จริงแล้วมันมีคำสั่งเช็คเรลี่นะว่าเรลี่เกิดเกาะไหนนะครับ ก็ให้เราพิมพ์ไปแบบนี้เลยใครที่แบบว่าอยากจะรู้แบบว่าอยากจะใช้คำสั่งนะเดี๋ยวผมเอาคำสั่งมาแป๊บหนึ่งนะ <laughs> พอดีว่า เขียนไม่เป็นนะแบบว่าผมไป จดไว้นะแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะ โอเคนี่ครับก็คำสั่งเรลี่ครับหาแบบนี้เลยนะ โอเคก็คือแบบนี้เลยนะครับก็พิมพ์ไปในช่องแชทอ่ะนะตอนนี้ก็เกิดแล้วนะครับ อ่าตอนนี้มันบอกว่า U U อะไรสักอย่างครับแต่ว่าผมรู้นะว่ามันเกิดเกาะไหนนะตอนนี้มันเกิดเกาะ ต้นไม้นะเขาเรียกว่าเกาะต้นไม้กันนะครับนะเป็นเกาะที่แบบไกลๆเลย เนี่ยไปทางนี้ เอ้ยชน <laughs> โอเคไปเลย โอเคครับก็ฮาคิก็เกิดเกาะนี้เลยนะครับ แอดแอดโอเคถึงแล้ว อ่าก็ฮาคิมันก็จะขึ้นไปข้างบนนะ นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ครับฮาคิอยู่นี่เลยนะฮะแล้วก็แบบว่ามีคนดูบอกอยู่นะ นี่ครับก็นี่คือเลลี่นะก็คุยกับเขานะครับใครที่เลเวล หนึ่งพัน แล้วก็มีค่าเมลีสัก สามสี่ร้อย เนี่ยมันก็สามารถรับฮาคิได้เลยนะก็คุยไปเฮ้ยเสียงอะไรวะ เออก็คุยไปเรื่อยๆนะอืมพอคุยเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีท่านี้มานะอ่า มันจะมีแบบว่าท่านี้ปลดล็อกใช่ไหมตอนแรกเราจะไม่มีใช่ไหมครับโอเคพอได้มาแล้วก็กดค้างไว้นะ แล้วก็เช็คดูตรงนี้นะตอนแรกฮาคิมันเหลือศูนย์ใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะ หลอดม่วงมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะพอขึ้นเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหนึ่งนับ อืมแค่นี้เราก็ได้ฮาคิเรียบร้อยนะส่วนวิธีส่วนวิธีฟาร์มไม่ได้บอกนะครับคุณผู้ชมก็ไปลองหาเองนะครับก็คือไปฟาร์มตรงบอสปืนก็ได้นะที่แบบว่าให้เขายิงปืนใส่อะยิงปืนใส่แล้วก็กดฮาคิไปเรื่อยๆฮาคิสังเกตนะครับ อ่าตอนแรกเราก็จะไม่มีฮาคิเกาะหรอกนะเราจะมีแต่ฮาคิสังเกตนะ ฮาคิเกาะนี่ต้องใช้แบบค่าฮาคิเนี่ยประมาณสองร้อยนะฮะถึงจะใช้ได้ อ่าโอเคนี่นี่มึงพิมพ์อะไรนักหนาเนี่ย <laughs> เออโอเคครับก็วิธีการหานะครับ ก็จำไว้นะครับก็เช็คเวลาเซิร์ฟนะครับฮาคิก็จะเกิดทุกๆห้าสิบนาทีของเซิร์ฟนะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบว่า ไปนั่งรอแบบว่าโอ้อีกประมาณห้าสิบนาทีแบบ ยังไงล่ะ คือแบบเข้าเซิร์ฟศูนย์นาทีรอรอจนถึงห้าสิบนาทีอย่าไปรอนะครับแล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าเซิร์ฟไหนใกล้จะ ห้าสิบ เอ็ม แล้วก็เข้าก็รอไปเถอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมันยังเหลืออีกเยอะนะก็ไม่ต้องไปรอนะครับ เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่านะอืม โอเคก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับลืมแล้วไม่ไม่รู้จะพูดอะไรลืมแล้วนะ <laughs> นะก็เซิร์ฟ V นะก็สามารถหาได้นะเซิร์ฟ วี ไอ พี นะโอเคเดี๋ยวเราจะมาบอกทุกเกาะเลยนะว่าฮาคิเกิดที่ไหนนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกาะแรกนะก็คือเกาะนี้เลยนะครับ เป็นเกาะต้นไม้นะแล้วก็แบบว่าฮาคินี่เลลี่นี่ก็จะเกิดตรงนี้นะครับ อ่าขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดตรงนี้นะแล้วก็ผมจะทิ้งคำสั่งไว้ให้นะครับเวลาใครใช้คำสั่งเลลี่อ่ะนะฮะถ้ามันขึ้นคำสั่งนี้นะครับแสดงว่ามันอยู่เกาะนี้นะครับนี่คือชื่อเกาะของมันนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกาะต่อไปกันดีกว่านะคุณผู้ชมฮะ โอเคครับผมเกาะที่สองนะก็เป็นเกาะม่วงนะครับอ่าเกาะม่วงเนี่ยมันมีที่ลับอยู่นะก็สำหรับใครที่แบบว่าใช้คำสั่งเรลี่แล้วขึ้นข้อความแบบเนี้ยแสดงว่ามันมาเกาะม่วงนะโอเค นี่ครับก็แบบว่ามันจะอยู่ที่แบบว่ามันมีรูอยู่นะมันจะมีรูอยู่นี่ครับเห็นรูไหมเห็นรูไหมนะขึ้นไปนะครับ จะมีรูอยู่นะก็ฮาคินะครับเรลี่นะมันก็จะเกิดข้างในนี้นะฮะนี่เกิดตรงนี้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูเกาะต่อไปกันเลยดีกว่านะ และนี่ก็คือเกาะหินนะแล้วก็ฮาคินะมันก็จะเกิดข้างในนี้เลยนะฮะอ่านี่มันยืนอยู่ตรงนี้นะเรลี่นี่อืมนะครับก็สามารถมารับได้เนี่ยยืนแบบหล่อๆอย่างเงี้ย <laughs> นะเกาะหินนะเกาะหินนะครับเกาะใกล้ๆเลยใกล้ๆกับเกาะแรกเลยโอเคไปไป แล้วก็ไปหิมะกันเลยดีกว่านะหิมะใหญ่นะครับ นี่เดี๋ยวเดินทางไปแบบว่าให้คุณผู้ชมดูว่าระเบิดมันใช่ไงเงยหน้าขึ้นนะครับแดดหนึ่งเทนะครับแล้วก็แดดสองเท เงยไปสูงๆเลยนะกันตกนะครับเงยไปไอ้แดดไป แดดแดดไม่ติด เซิร์ฟนี่มัน ping ด้วยนะ นี่วิธีการเดินทางของผลระเบิด ไป แม่เร็วไหมเร็วไหม อย่างกับไอรอนแมน <laughs> โอเคมาฮะนี่ครับก็เกาะนี้ก็คือเกาะหิมะนะเรลี่นะก็จะเกิดอยู่ตรงบริเวณ อ่ะพอเรามาถึงใช่ไหมมันก็จะอยู่บริเวณแบบเราต้องตรงไปตรงนั้นนับให้แบบว่าชิดขอบเลย วุ้งฮะนี่ครับมันจะอยู่ในซอกแถวๆนี้แหละนะครับ โอเคถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะอยู่ตรงนี้แหละนะเรลี่เนี่ยนะอยู่ตรงซอก นะมันชอบแอบนะแม่งทุกเกาะเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกาะไหนแม่งก็แบบว่าหายากตลอดเลยเรลี่เนี่ยตอนแรกนี่ผมแบบว่า หาไม่เจอนะมาดูแรกๆนี่หาไม่เจอนะเกาะหิมะเนี่ยแม่งมันอยู่ตรงซอกไงโอ้แล้วก็แบบว่าซอกแม่งโคตรเยอะเลยที่แอบเยอะมากเลยนะครับ เอาแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูเกาะต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเหลือประมาณ สองสาม เกาะ โหแม่งต้องเปลี่ยนเซิร์ฟอะเซิร์ฟที่แล้วแม่งอย่าง lag เลยนะเอาโอเคก็ลื่นปื๊ดเลยเซิร์ฟนี้ <laughs> เป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี นะไม่มีใครเข้ามาด้วยนะครับ โอเคก็เกาะนี้นะก็คือเกาะหินนะครับเกาะหินที่แบบว่าขายดาบ แปดหมื่น นะฮะ ขายดาบราคา แปดหมื่น นะครับแล้วก็ฮาคินะเรลี่เนี่ยมันก็จะเกิดแบบ แหมที่ที่แบบว่ามือใหม่เนี่ยใครมาเล่นใหม่ๆเนี่ยหาไม่เจอแน่ๆถ้าไม่ดูคลิปนี้นะฮะก็คือให้คุณผู้ชมนะครับ มาตรงที่แบบว่าปากถ้ำนะมันจะมีทางเข้าด้วยนะ โอเคก็เข้าไปเลยนะครับแล้วก็เข้าไปก็ระวังด้วยนะ มันจะมีบอนนะหรือว่าบอสนะเลเวล แปดพัน ยิงใส่เรานะ โอเคจากนั้นก็แบบว่าเดินตรงไปนะนี่เฮียกู <laughs> มือใหม่อ่ะใครที่เป็นมือใหม่นะแล้วมัน drop เกาะนี้นะโคตรซวยโอ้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 ยเฮ้ย <laughs> โอเคก็ให้เดินตรงไปนะครับ เดินตรงคงจะไม่ได้อะต้องหลบหลบแอบแอบ <laughs> เฮีย ให้เดินตรงไปนะครับแล้วก็ชิดขอบนะแล้วก็จากนั้นก็สแลชไป นะแล้วก็จากนั้นมันก็จะมีทางที่แบบว่าสามารถเข้าได้เห็นไหมเห็นไหม นะครับมันสามารถเข้าได้นะครับ แล้วฮาคิก็จะเกิดตรงนี้นะอ่าเรลี่อ่ะนะโอเคก็เกาะนี้ไม่มีคำสั่งชื่อมันนะผมไม่ แหมไม่รู้จักชื่อคำสั่งมันนะโอเคเราไปดูเกาะสุดท้ายกันดีกว่านะครับ เกาะสุดท้ายเนี่ยเป็นเกาะหิมะเล็กนะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่านะโอเคปิดฮาคิก่อน แหมไป เรลี่เนี่ยมันชอบเกิดแบบแอบๆ <laughs> โอเคนี่ก็คือเกาะสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเกาะหิมะเล็กนะอ่า แล้วก็แบบว่าทุกคนมาถึงเลยใช่ไหม มันจะมีแบบว่าก้อนหินอยู่สามก้อนนะให้เลือกก้อนนี้นะ แต่ว่ามือใหม่ไม่รู้จะปีนไปไงแต่ว่าใครที่ฟาร์มเมรีถึงสามร้อยนี่น่าจะ warp ไปถึงแล้วแหละ นะถ้า warp ไม่ถึงก็ dash ช่วยนะครับ แล้วมันก็จะมีแบบทางเข้าลับอยู่ตรงนี้นะนี่เข้าไปเลย อ่าโอเคจากนั้นนะฮาคิหรือว่าเรลี่เนี่ยมันก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าโอเคก็นี่คือเกาะสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับการหาฮาคิของผมมาเป็นไงสอนง่ายไหม <laughs> ผมรู้สึกว่าผมอธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับสอนใครไม่ค่อยเป็นนะก็สามารถแบบว่า dislike ได้เลยนะใครที่แบบว่าฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเคก็คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะก็สำหรับใครที่แบบว่าขี้เกียจหานะก็จ้างผมหาได้นะผมรับสิบวอนะอ่าถ้าเกิดว่าขี้เกียจหาหาง่ายๆเลยนะรอประมาณห้าสิบนาทีของเซิร์ฟนะแล้วก็แบบว่าเลเวล หนึ่งพัน นะครับแล้วก็จากนั้นก็ไป สามารถฟาร์มได้เลยรับเรลี่แล้วก็ฟาร์มได้เลยนะโอเคก็วิธีการฟาร์มฮาคินี่ไม่ได้สอนหรอกนะผมสอนคนไม่ค่อยเป็นไงคลิปสอนนานๆทีจะมานะฮะโอเคก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ อย่าลืมนะอย่าลืมอุดหนุนร้าน EditMeis Shop ด้วยแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะบ๊ายบาย